สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูฟอยนะคะ ซึ่งวันนี้ครูฟอยจะพาทุกท่านไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีภายใน 7 นาทีไม่มีเวลาแล้วไปเลย ที่แรกนะคะ ที่ครูฟอยจะพาไปนะคะ นั่นคือบ้านอนุรักษ์ควายไทยค่ะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอควายตัวใหญ่แบบนี้เลย และที่เป็นจุดเด่นสายตานะคะ นั่นคือสะพานข้ามแม่น้ำอันเนี้ยแหละค่ะทุกคน เราก็เลยต้องขึ้นแล้วเราก็เลยต้องลงนะคะ เดิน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 ไปนะคะ แล้วก็ไปโพสท่าหนึ่งกลุ่มนะคะพามาดู ป่านะคะ แต่ว่าไม่มีป่าเลยนะคะอันนี้เป็นลานแสดงควายนะคะ แต่ว่ายังไม่มีน้องควายนะคะ จุดที่ครูฟอยจะพาไปนั่นคือจุดกินแฟดูควายนะคะ ระหว่างเดินไปก็เจอน้องควายนะคะอดใจไม่ได้ต้องให้อาหารหน่อยนะคะ ซึ่งหญ้าเนี้ยครูฟอยไม่ได้ซื้อนะคะ มีคนซื้อแล้วก็มาวางไว้ครูฟอยก็เลย หยิบขึ้นมาถ่ายรูปหน่อยถึงแล้วนะคะ จุดกินแฟดูควายนะคะ ซึ่งเป็นวิวที่ดีมากๆเลยนะคะ และในจุดนี้นะคะก็จะมีบริการน้ำดื่มของกินเล่นและอาหารขายนั่นเองค่ะ บรรยากาศสวยๆแบบนี้ก็ขอเดินแคทวอล์กสักหนึ่งกลุ่มนะคะ จากนั้นก็มานั่งทำคลิปต่อนะคะ ไม่รู้พูดอะไรไปบ้างเนาะแต่ว่าใช้เป็นเสียงพากย์แบบนี้ไปแล้วกัน รีวิวอาหารให้เขานิดนึงนะคะ สิ่งที่สั่งมาก็จะเป็นไส้กรอก แล้วก็น้ำชาเขียวกับน้ำชาเย็นค่ะ
Wow.
แล้วก็นั่งรับลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างเรานั้นก็ไม่มีอะไรมากค่ะ รีวิวน้ำให้เขาซะเลย แล้วก็นั่งสวยๆอีกพักหนึ่งค่ะ จากนั้นขากลับนะคะ ก็ยังได้ถ่ายรูปกับน้องควายน้องน่ารักมากๆเลยให้ถ่ายด้วย ไปแล้วนะ เดี๋ยวกลับมาหาใหม่ ขากลับยังได้แวะซื้อของฝากจากหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ขี่รถกันไปต่อที่สถานที่ต่อไป ซึ่งสถานที่ที่เราจะพาทุกท่านไปนั้นนะคะ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกับบ้านอนุรักษ์ควายไทยเลยค่ะ ระหว่างทางนะคะ แดดไม่มีเลยนะคะ ขี่ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอวัดพังม่วงค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ และเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปวัดพังม่วงกันเลยค่ะ วันที่เรามานะคะ ก็เป็นวันหยุดคนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่เกินใจค่ะ ใครที่มาถึงแล้วนะคะ ก็จะมีจุดบริการธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้ค่ะ เชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะ ชอบสีแดงเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นดอกไม้และธูปเทียนเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเลยค่ะ ใครที่ต้องการขอเลขขอหวยนะคะ ก็เชิญได้นะคะ หรือว่าจะมาขอสิ่งดีๆให้กับชีวิตก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในวัดพังม่วงนั่นแหละค่ะ จะมีคาเฟ่นะคะ มุมเล็กๆ ซึ่งเข้าไปเนี่ยก็จะเจอบรรยากาศของดอกไม้ ต้นไม้นะคะ ดูน่าร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ใครที่แวะมาทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีที่ไปไหนก็มานั่งแวะคาเฟ่วัดพังม่วงได้นะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ จบจากวัดดีๆคาเฟ่สวยๆเราก็ขี่รถกันต่อค่ะแต่การเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างที่จะยาวนานหน่อยนะคะเพราะต้องขี่จากอำเภอศรีประจันไปยังอำเภอเมืองค่ะ ซึ่งเส้นทางที่เราเลือกไปนะคะนั่นก็คือเส้นทาง9วัดค่ะเชื่อว่าใครหลายคนนะคะที่แก้บนไว้อยากที่จะทำบุญ9วัดนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะก็มาเส้นทางนี้ได้เลยค่ะลองช่วยกันนับนะคะว่าเราเจอวัดกี่วัดนั่นไง1วัดแล้วนะคะต่อไปเลยค่ะขี่ไปเรื่อยๆนะคะไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะคะก็จะมีวัดอยู่2ข้างทางจนครบ9วัดค่ะ ขี่มาเรื่อยๆเราก็กำลังจะเจออีกหนึ่งวัดแล้วค่ะอยู่ทางด้านขวามือของเรานั่นเองและหลังจากวัดนี้นะคะขับไปเรื่อยๆไม่นานค่ะด้านหน้าซ้ายมือเรานะคะก็จะพบอีกหนึ่งวัดค่ะ ขับต่อไปนะคะบนถนนทางตรงๆไม่มีเลี้ยวเลยนะคะขับต่อไปเรื่อยๆเราก็จะเจอจุดหมายปลายทางนั่นก็คือวัดอีกหนึ่งวัดค่ะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะที่อยากที่จะมาทำบุญนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะมาที่ซอย9วัดนี้ทำทั้งทีก็ทำ9วัดไปเลยนะคะ ในแต่ละวัดที่เราผ่านมานั้นนะคะก็มีประวัติเรื่องเล่าเรื่องราวมากมายเลยนะคะเกิดขึ้นเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละวัดแต่ละสถานที่ใครอยากที่จะรู้หรือว่าอยากที่จะศึกษาประวัติก็เชิญได้เลยนะคะซอย9วัดอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นี่เราก็กำลังขี่ไปเรื่อยๆนะคะก็จนมาถึงวัดสุดท้ายแล้วนะคะที่เราเจออาจจะถ่ายไม่ครบทุกวัดนะคะแต่ว่าในซอยนี้มี9วัดจริงๆค่ะ พาทุกท่านไปต่อกันนะคะเข้าซอยเลี้ยว รถคดเคี้ยวไปเรื่อยๆนะคะมาโผล่อีกที่หนึ่งก็พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรแล้วค่ะที่เราพาทุกท่านมาณที่นี้นะคะเพราะว่าในปีนี้นะคะมีการจัดพิธีประเพณีทิ้งกระจาดนั่นเองค่ะซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็มีการจัดทุกปีเลยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยงานทิ้งกระจาดจะถูกจัดที่บริเวณหลังวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีแต่ปีนี้นะคะมาจัดที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรหรือว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะยังไงก็เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวด้วยกันได้นะคะแต่ปีนี้อาจจะไม่ทันแล้วนะคะก็มาปีหน้าแล้วกันเนาะ นี่ก็พยายามขึ้นหอคอยไปเพื่อเก็บบรรยากาศสวยๆดีๆมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะคะปีหน้าฟ้าใหม่ยังมียังไงเจอกันที่งานกระจาดปีหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเท่านี้สวัสดีทุกท่านค่ะ